มาแล้วอีหล่ามาแล้ว
โอ้ป้ายใหม่
ป้ายใหม่ครับ
วันนี้ออกลาวแท้ๆเลย
อันนี้ครับ
วันนี้ออกลาวแท้ๆเลยเนี่ย
มาแล้ว สปปลาวได้มื้อนี้ เพิ่นเอาเข้าสายถอยเขานี่บ่
เดินหน้าไปเราเราถอยมาเดี๋ยวนี้ครับเดินหน้าไปเราถอยมานี่
มาแล้ว
ไปถอยมาจอดนี่ไหม
เอามอไซค์คันนี้ยับไปมอไซค์ มอไซค์ไปขอหยัง
นี่จอดนี่ก็ได้ เดินหน้าไปนี่แม่ ปิดถนนข้าเจ้า ถอยมาพี่ถอยมาพี่ ถอยมานี่พ่อเอกเนี่ย
นี่ก็ด่าพ่อโจเลยเนี่ย
รอด่าพ่อโจเนี่ย โอ้ป้ายใหม่มาแล้ว
โอ้หกแปดเก้าห้า
มาลาวแน่นอนเลยวันเนี้ย สวยงามมาก
หกแปดเก้าห้าได้ป้ายไหมแล้วครับเนี่ย
บ้านเลย
ไป เอฟ ซี ไป เอฟ ซี ไปแล้วเร็ว ไปด้านโน้นไปด้านโน้น เอฟ ซี
คันนี้ไปนี่ ทีมงานบ่ ไปทางบนพ่อคนมาจอด โอ้โอ้โอ้ พอรถป้ายรถพี่ป้าย
โอ้ทะเบียนคล้ายๆกับทะเบียนบอสเลยเนาะ
จอดนี้ได้อยู่พี่ป้ายอันนี้แหละ
คล้ายๆกันเลย
จอดเลยจอดเลยจอดเลย
นี่ต่อกันเลยลูกเนี่ย
จอดนี่แหละเออ
คล้ายๆรถบอสเลยเนาะ คล้ายๆกันเลยแปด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 เก้าเก้าหกห้าเลย มาเล่าได้เหมือนเสื้อบอก เพราะว่าเลขซื้อมาเล่าเนี่ย
อ่า
จัดที่ไหนยังไง
บอกกับบ่ซื้อ
นี่มาถึงแล้วครับ
บ้านไหนปะจ้ะ
ครับไปเลยครับไปเลยครับเขาหลังเวทีเขา
ได้ครับแม่ไปแล้วครับไปแล้วครับ คันผู้สาวให้ไปอยู่ครับ ไปแล้วครับผู้สาว
เออ
ออกมาจากมุง เอ๊ะใครยนต์บกไก่ไปไหนเนาะ
เอา เอาหมู่บ้าน หมู่บ้านคือไปแดงพ่ออยากกลับบ้านเถอะ
ครับบุกเสานี่แมันบ่
โอ้ โอ
พอเห็นรถอ้ยู่
กับวอดวอดผมอยู่ของวอด
ครับที่หลังกับกอดบอดน้อยหนึ่ง ทะเบียนมาแล้วครับทะเบียนสวยมาก ข้าหอยลอยมาเลย ฮะ
เป็นอันสีบอปานไหน ถูกแล้วกำลังถูกหนึ่ง ไหนนาฬิกาไหมฮะ
โอ้จำพ่อจำพ่อมันยกมือยกไม้แต่ยังไง
นาฬิกาไหมไหม
เอาเอาเดี๋ยว
สบายจ้ะ
เฮ็ดนาฬิกาท่านั่นท่าเดียวกับเจ้าของนาฬิกาด้วยนี่
เนี่ย
เออส่งน่ะ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เอาก่อนเดินมารับโชคก่อนลูกมารับโชค
แหม่เปลว
เออมารับโชคก่อนมา
โอ้
รับโชคก่อนโชคใหญ่โชคใหญ่
พอหยุดมีโชคใหญ่มา
จริงรับโชคก่อนลูก
เดี๋ยวเจอกันหน้าห้างเด้อค่ะ
รับโชคใหญ่ก็ลูกแม่
อื
ของพ่อการครึ่งหนึ่งจ้า
ม
นี่ของของพ่อวีรศักดิ์นะลูกหนึ่งหมื่นคะแนน
โอ
โอ้
ใช่ละเท่า
มากโชคแล้วเนาะ เอายังอีกบัด
ยังอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสองสามอีกสี่ร้อยคะแนน
ของพ่อการหนึ่งสี่ร้อยนะ
ของพี่หมอนอีกสองพันคะแนน
โอ้ โห
โอ้
ไม่พี่หมอนใช้ตังค์ไม่เป็น
อ่า
เออ
แสดงว่าอันนั้นของพี่จี้เดี๋ยวพี่มอนอิงดูแลให้ขอบคุณค่ะ
ของ ของพี่จี้ของพี่จี้หนึ่งพันคะแนน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอนอิงหมอนอิงใจเย็น
อ๋อพี่จี้มาอยู่
บอก
ของของพ่อวีรศักดิ์
อ่ะไม่มีดีครับ
พ่อวีรศักดิ์หนองบัว
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว
โอเคไปลูกไปไปด้านนี้ด้านนี้ค่อย
เดี๋ยวเจอกันด้านในนะ
เดี๋ยวสิลงมาใหม่เดี๋ยวสิลงมาใหม่จ้ะ
เยอะ
นางสิขึ้นพอดีนางสิขึ้นเพลงต่อไปเดี๋ยวสิลงมาใหม่จ้า
ชอบชอบชอบ
ไปลงไปซ้อมก่อน
พอดีเป๊ะแล้วหอดเวลาพอดีเป๊ะเลยบอก
อันนี้ได้แม่แองกี้
ไหน
เด้
แม่แองกี้
เดี๋ยวจี้มา
นี่แม่แองกี้
ไป
มีเซอร์ไพรส์แม่แองกี้มีเซอร์ไพรส์
ไอ้กี้แกแกไม่อันนั้นแกไม่
มา สองหมื่นแล้วมาเอาได้นั่นเออบ่ต้องเอาดอกพยุทธเออแม่แองกี้ใส่บ่เปลี่ยน
ตัวนี้ ใช้เงิน
เอ
นี่พ่อวีรศักดิ์ฝากมาให้หนึ่งพันคะแนน
อ เออ
ศักดิ์หนองบัว พ่อกันชัยหมาน
การการใช้มันกินขี่รถ
ครับวีรศักดิ์หนองบัวลำพู ครับหนึ่งหมื่นคะแนน
ก็คอยวาอยู่สองเอาก็เดี๋ยวปวดระเบียบบางเศร้าโอ้จะมาได้มาถึงว่า
เดี๋ยวน้องอิงลงมาเพราะว่าเพราะว่าเพลงอุ๋งอิงจะขึ้น
โอ้จะมาสอบซื่อ
บ่
มาลงมานางลงมาบน
แม่แม่ไปถ่าย
มาลำระเบียบแต่ว่าฝนฝนฝน
งาน
ไปห้าไปกินเขากัน
เล่น
นี่ครับครับ
ถ่ายพ่อกันชัยคนก็รู้
ๆโอ้หิวเขาล่ะ
เออ
หิวข่าว
เอาเต้นอาหารบุญบันเฮา สวัสดีครับสวัสดีครับครับ เข้าไปกำลังเวทีแล้วครับ
เอามีอะไรกินมั่งกะเพราอะไรมั่งแม่
มีกะเพราหมูกะเพราหมูกรอบกะเพราทะเลค่ะ
เอากะเพราหมูกรอบกับหมูสับ
ค่ะ
หึสับผสมกันนั่นบ่
ผสมกัน
ผสมกันค่ะ
อันมันจะบ่ได้สร้างหลายเอาสองที่ครับ แล้วก็พร้อมไข่ดาว
ประมาณนี้ว่าเขาคงจะบ่พอค่ะ
เอา
หึได้
กินกับไผอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียถ่ายค่ะเดี๋ยว
เออเออนี่ละสองจานสั่งเมื่อกี้
แล้วอายใจไหนเด้อ
ขอบพระเดชพระคุณไหมคะ
เดี๋ยวอ้าย
อายคือบ่ถึกเลยอายกระจายให้น้อง
ใจตัวนี้นำเด้อสิ
อ้าย
เนี่ยก่อน
สวัสดีครับ
เจ็บตรงนี้เด้อเลยวะ
ของไผ ผู้ใด คือจะไปจ่ายตัวทีเขาตีหัวข่อยเนาะ
เออ
ไม่ใช่ห่า ไม่จ่ายทั่วทิพย์ทั่วแดด
เพิ่นหูจักเจ้าว่าซั่นเพิ่นมาบอกเจ้าจ่ายดอกเจ้าเหมาร่วมจ่ายเบิดเลยร้านนี้
เอฟ ซี นั่นแหละ
เขาก็ฮู้จักเจ้าคือกันล่ะปิยพรหีตี
เออ
มาหาบอกความจริงนี่
อุ้ย
เออ
เนาะนี่
บ่ตีธรรมดาเด้อ
เพิ่นจนหันเนี่ย
ว่าเพิ่นก็ตีคือกัน
เออ
เออขอแห้งๆแน่
เขาเพิ่นเขาเพิ่นว่าสิเบิดเด้น่ะ
หุ่นน่า ฮะ
เขาสิเบิดพอดี
โอ้ปวดหลังปวดแอวสิขึ้นนอนได้บัดนี้
อาจารย์พ่อยังการสอนเดียวกับพ่อดอกเราหลุด
ป้าดอัน คุมเสื่องแต่ละมือหายใจจนฟาวไหม ตอนมาโซโล่ หายใจบ่ทันเมื่อยเมื่อย
หันออกหันข่าวจากไม่เลยวะ
โอ้ยสามสองบัง
เจ้าบ่ลองมาสองปีแล้วเนาะ
เนี่ย
ก็ลองเบิ่งตัว
อ่ะพอกันไหมครับพี่น้องครับลูกสาวมาแล้วครับผม
อ่ะ
มาแล้วก็มาอยู่
อ่ะคลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้นะคร
ว่าใส่ถุงคือใส่ถ้วยัมาเนาะบาดนี้
บอิหยัง ใส่ถุงไม้ก็ได้ตัว
เอาใจถั่วจังเอาออกมาให้เพิ่นก็ได้ตัว
อุ้ยคันยังมา
เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ